ก็สวัสดีครับนะวันนี้ผมก็จะพามาตกกันวันนี้ออกมาเช้าเลย หมายก็เป็นนี่ครับ นาน้ำท่วมนะ วันนี้ก็มาเป็นชุดคันสปินนะ เพิ่งกลับมาบ้านครับ เพิ่งได้ถ่ายคลิป เหยื่อก็เป็นนี่ครับระดับโกไม่โบก็บานครับเหยื่อเล็กระดับโกเลยของน้องนิก สายก็เป็น 0.6 นะ สายเล็กเหยื่อเล็กก็ให้มันตีได้ส่งได้ไกลๆนะ นี่เป็นที่เขาทำนานะ มันน้ำมันท่วม ช่อนเล็ก ลองตีตรงนี้ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นบ่อเล็กๆนะ น้ำท่วมจากอ่างน้ำนะครับ เดี๋ยวลองตีไป นี่ครับ <laughs> น่าจะมีตัวรอ แค่ฝั่งตรงนี้นะมันจะเป็นช่อนเล็กครับ ส่วนใหญ่น่าจะมีแต่ไซส์ปอกแวนๆเลย ตีไปนี่แหละแล้วกัน ตีสุ่มครับ ต้องรีบหน่อยแล้วกันเพราะว่า พายุเข้ามั้งครับ เมื่อวานก็ตกทั้งวัน ฝน ลมก็แรงไม่ได้ออกมาออกหมายเลย นี่ครับขึ้นเมื่อกี้นะ ตีขึ้นผักตบก่อนนะครับ โอ้โหไฟขึ้นใหญ่มากเลยตรงนี้ ไซส์สวยอยู่นะครับเนี่ย ตกยามเช้ามักได้ตัวใหญ่ จริงหรือเปล่า ส่วนใหญ่มันอยู่ใต้ผักตบนี่แหละครับ อยู่ที่จังหวะมันจะออกมาหรือเปล่า ถ้าเราตกตรงกับจังหวะที่ปลาออกมามันก็กัดนะ แต่แน่นอนครับ ถ้ากัดก็มีแต่ไซส์สวยแน่นอน อย่างนี้นะ จากสภาพหมาย ส่วนใหญ่จะมีแต่ปลาเล็กออกมากัดให้เห็นนะ มาขึ้นมากัดมาจิบ อุ้ยเรียบร้อยครับกัดแล้ว ไม่อยู่ กัดโดนหรือเปล่าไม่รู้เลยเมื่อกี้ เห็นเหยื่อหายมัวแต่มืออยู่ น่าจะกัดไม่โดนนะ อุ้ยกัดโดนครับผม แต่มัน เข้าเนื้อตัวเองซะ ไม่รู้ครับ อยู่ข้างผักตบนี่เอง ถูหรือเปล่าป่ะ เรียบร้อยครับผม โอ้ย เสียงปลาก็อยู่นู่น ใสสวยเลยมั้ง มีใสสวยเลยครับ นี่ครับหมายนี้ ได้แล้ว ลงคอไปเลยฮะ นี่ครับนะกัดที่แรกพลาดนะครับ ที่ย้ำไปอีกนะ ไซส์ก็สวยเลย ก็ประมาณ3ขีด 3-4 ขีดได้ ประมาณนั้นนะ ไปครับผม นี่ครับไม้ช่อง หน้าไปนี่ นะครับตรงที่เป็นต้นอะไรเนี่ยที่เป็นน้ำๆเนี่ย ชะโดเคยอยู่นะครับน้ำท่วมเนี่ยชะโดมันเข้ามาอยู่ ตรงนี้แล้วก็ข้างนอกนู่นมั้งถ้าจำไม่ผิดที่ชะโดมันเคยเข้ามาอยู่ ชะโดลูกคอก แต่ไม่มีใครตกได้เลย อ๋อ ไหนเนาะคันนาเนาะ นี่ครับ ตรงนี้เลยนะที่เราได้ ก็อย่างที่ว่าครับ ถ้าตีถูกที่ถูกเวลา ก็ได้ปลา มีตัวไล่ครับผม มีตัวขยับไล่ ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่าย้อนแสง สวย อุ้ยขาด อุ้ยไปขึ้นเพียบเลย ปลายังอยู่นะเนี่ย ปลาอยู่ อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย อยู่ครับ อือหืออือหือ ไปไหนละ อ้าว เดี๋ยวผม ไปกับปลาตัวแค่นี้เหรอ จับโดนปลาด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย อ้าวไปไหนวะ ได้หาดู ใจเย็นๆ อุ้ยเหยื่อ เพิ่งซื้อมา ขาดเพราะอะไรอ่ะ ตัวเล็กด้วย น่าจะขาดตรงสายหน้าด้วยนะ จังหวะปลาสะบัดไม่รู้ว่า หลุดหรือเปล่านะเหยื่อ โอ้โหขาดไปเลย แล้วเนี่ย น่าจะขาดตรงข้อต่อสายหน้าเอ้ยอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ ยังอยู่ยังอยู่ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ยังติดปากอยู่ครับ ไหนเนาะ เราต้องหาตัวปลาให้เจอ เสียงมันพยายามสะบัดเหยื่ออยู่นะ อยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันขึ้นแถวนี้เนี่ย ต้องรอให้ตายนู่นมั้ง ถึงจะได้ตัว อะไรครับเนี่ย ปลาตัวไม่ใหญ่นะ ปลาเล็ก ช่อนเล็กครับ ได้ขาดสั้นไป ตอนนี้ครับนะ สองตัวนะ สวยๆเลยแหละ ก็คุ้มไหมครับ <laughs> กับเหยื่อที่ขาดไป เดี๋ยวต้องรอ ให้แบบว่าอะไรล่ะ ไม่รู้มันจะตายเลยไม่น่าตายมันเกี่ยวมันน่าจะเกี่ยวข้างปากอะเพราะว่าเวลา ที่มันขึ้นสะบัดอะกระโดดสะบัดอะ มันได้ยินเสียงไอ้ใบสปินสองใบเคาะติดกันอยู่นะ ตอนผมเดินมามันก็กระโดดขยับมาจากที่เราลงไป หา กระโดดแถวนั้นแหละ นี่ครับโอ้โหปลากำลังขึ้นเลยเหยื่อก็มาตัวเดียวด้วย ซีรีส์นี้คงยาวครับ2 วันถ้าปลามันตายก็จะขึ้นมาแต่ก็เห็นเอง ไม่ใหญ่ครับ2 นิ้ว 3 นิ้วแหละปลา นี่ก็น่าจะ3 ขีด 4 ขีดได้ โอเคครับ